สวัสดีค่ะไลอิสวันนี้พามาที่ Yunomori onsen and spa สาทรซอยสิบค่ะ พอเข้ามาในสปานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ อย่างแรกเราก็ต้องถอดรองเท้าของเราเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ แล้วก็ใส่รองเท้าที่เขาเตรียมให้นะคะ จากนั้นเอากุญแจล็อกเกอร์รองเท้าค่ะ ไปฝากที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการค่ะ อย่างเราก็ใช้เป็นออนเซ็น one day pass แล้วก็เซตอาหารหนึ่งเซตนะคะ เมื่อมาถึงเราก็จะเดินผ่านลิฟต์นะคะ เป็นลิฟต์ที่พาไปยังออนเซ็นของชายและก็หญิงแยกชั้นกันนะคะ ของผู้หญิงก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปแช่ออนเซ็นขอไปทานอาหารที่โซน Happy Life กันก่อนเลยนะคะ โดยออนเซ็นนี้นะคะจะแบ่งเป็นสองตึกค่ะ ตึกแรกเป็นตึกออนเซ็นแล้วก็ตึกที่สองเป็นร้านอาหารสปาแล้วก็ rooftop bar นะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีของหวานต่างๆด้วยนะคะ แต่ละเมนูน่ากินมากๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ มีความสะอาดสะอ้าน พนักงานบริการดี และนี่ก็คือชุดอาหารที่เราสั่งมาค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เป็นราเมงนะคะ แล้วก็มีสลัดไก่คาราเกะ แล้วก็รวมน้ำเปล่าแล้วด้วยค่ะ อยากบอกว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็แบบรสชาติคือดีอ่ะ สุดยอดอ่ะทุกคน แบบไม่น่าเชื่อว่าในสปาเนี่ยจะมีอาหารอร่อยอร่อยขนาดนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม อร่อยมาก ดีมาก ไก่คาราเกะ อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก อืม อืม แตงกวา อืม
เซตนี้ก็คืออิ่มมากนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เนื่องจากเรามาตอนเย็นนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นมาก็จัดไปจุกๆเลย นอกจากนั้นก็ยังมีไอศครีมอยู่ในเซตด้วยนะคะ เราเลือกเป็นไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ รสชาติอร่อยมาก โอ้ยไม่ต้องมาแช่สปา มากินอาหารก็คุ้มนะคะทุกคน เมื่อทานจนอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินกลับไปที่ตึกด้านหน้าค่ะ บริเวณตึกด้านหน้าก็จะมีส่วนที่นั่งต้อนรับนะคะ แล้วก็เราก็จะขึ้นไปที่ชั้นสี่ ซึ่งเป็นออนเซ็นสำหรับผู้หญิงค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปเลือกชุดยูกะตะที่จะใส่เดินเล่นภายในออนเซ็นกันก่อนนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีสันแล้วก็ไซส์เลยค่ะ
นี่มีชุดแล้ว เดี๋ยวพาไป ถ่ายรูปในชุดกิโมโนพี่เขาใจดีมากเลยอะพนักงานอะเปลี่ยนชุดให้เราด้วย <laughs> ถ่ายไม่ถูก อ่าสนุกมากเลยอะเดี๋ยววันหลังมาอีก นี่ทุกคนความ อยากถ่ายรูปตรงดาดฟ้ามันสวยมากก็เลยไปเปลี่ยนเป็นน้องมะม่วงมานะคะน้องมะม่วงเนี่ยแต่ก่อนเคยอยู่ในสวนนี้ด้วยนะ ไฮโนไฮ ริกาโต โอ้โหเปลี่ยนชุดแล้วแบบพูดญี่ปุ่นได้เลยค่ะ
สำหรับ Rooftop Bar นะคะ ก็จะอยู่บริเวณชั้น อาร์ ของตึกอาคารสองค่ะ เราก็กดลิฟต์มาที่ชั้นเจ็ดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาด้านบนค่ะ พอเดินขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นบาร์สวยๆสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ
ดูบรรยากาศการจัดร้านดิ โคตร Amazing อ่ะ สวยมาก ว้าว เป็นบาร์สไตล์ นี่สวนสไตล์ญี่ปุ่น อยู่ใจกลางสาทร ว้าว สวยมาก ทุกคนบรรยากาศดีโคตร นี่ ว้าว อะไรมันจะดีขนาดนี้เนี่ย ปะจะปะจะฮู้ อยากให้มาอยู่ใกล้ๆบ้าน อยากจะมาหาทุกวันเลย จะไม่อาบน้ำเอง จะมาแช่อ่าง
ชมวิว rooftop ที่อาคารสองเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะกลับไปแช่ออนเซ็นกันจริงๆแล้วค่ะ ที่ Yunomori onsen and spa นะคะ ก็จะมีบ่อให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าข้างในเราถ่ายมาให้ดูไม่ได้นะคะ เราก็เลยนำคลิปวิดีโอจาก ไอ จี ของ Yunomori onsen and spa มาฝากทุกคนแทนค่ะ อันนี้ก็แค่บรรยากาศส่วนหนึ่งค่ะ
เอา มีรส อันนี้รสอะไรอะคะ
กล้วยค่ะ มีกล้วย มี
Green tea fresh milk เอาชาเขียวดีกว่า
ชาเขียว
นี่ ค่ะ นมกุ้งเขียว แล้วก็จ่ายตังค์ โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ แช่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อนมชาเขียวด้วย เดี๋ยวไปดื่มนม เขาบอกว่าการดื่มนมหลังแช่ออนเซ็นเนี่ยจะช่วยทำให้ เขาเรียกว่า เกลือแร่ที่สูญเสียไปเนี่ยกลับคืนมาแล้วก็มีพลังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เราก็เอาชาเขียว มานั่งดื่มที่ ห้องพักนะคะ บริเวณตรงโซนพัก ผ่อน ตรงสวนนี้ คนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชำระเงินค่าน้ำค่านมหรือว่าของต่างๆที่เราได้ใช้ไปตอนที่เราอยู่ในที่นี้กันค่ะ เราก็ต้องเอา นาฬิกา เราก็จะไปคำนวณ นี่พอ ชำระเงินแล้วนะคะ ก็จะได้กุญแจออกมาเอา รองเท้าคืนค่ะ ถ้าไม่จ่ายเงินก็ไม่ได้รองเท้าคืนนะคะทุกคน ลงที่สถานีรถไฟฟ้าเซนหลุยเท่านั้นเอง วันนี้นะคะเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราเอจะพามา Yunomori ออนเซ็นตอนกลางวันบ้างนะคะ ขนาดกลางคืนสวยขนาดนี้ กลางวันจะสวยขนาดไหน เชิญเลย
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Happyoilly เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ